คุณฟังนะครับหมอนวดที่เก่งที่สุดของประเทศไทยตอนนี้กำลังรอที่จะหน้าผมไม่ใช่รอที่จะนวดผมอยู่นะครับข้างในคุณหมอสุนินตอนบ่ายสองนึกถึงปลาทอดขมิ้นปุ๊บนะเสร็จปุ๊บหมอสุนินก็จะบอกไอ้แจ็คจัดกระเป๋าปึ้มคุณเชื่อไหมครับผมมาปุ๊บกับภรรยาซื้อตั๋วเครื่องบินสองใบคุณรู้เปล่าเพื่อที่จะมากินอะไรมากินปลาทรายทอดขมิ้น
ทอดขมิ้นแต่วันนี้พอเราเปิดมาปั๊บเนี่ยแล้วเราเจอคุณหมอมาแล้วคุณหมอโพสต์ออกไปเนี่ย คนอินเดียก็มาเยอะมากนะคะ
เหรอ
ค่ะ แล้วก็คนที่เป็นวัยรุ่นที่ไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มพี่เลย โอ้โหมาเลย แล้วเขาก็ดีใจมากเขาบอกว่ามันอร่อยเหมือนที่คุณหมอบอกเลย
มันอร่อยเหมือนที่คุณหมอบอกเลยเยี่ยวทุกคนนะครับตอนนี้คุณหมอสุนินอยู่อยู่อยู่ที่เกาะอะไรนะอันนี้อยู่ที่เกาะอะไร
สมุยค่ะ
เกาะสมุยเห็นไหมหมอสุนินไปแล้วก็ไปอุ้ยเดินทางเยอะจังเลยช่วงนี้ไปทั่วโลกแล้วก็ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ yoyotalk episode พิเศษของเกาะสมุยนะครับกับพี่น้อยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
นะ พี่น้อยนะครับเป็นผู้โด่งดังเป็นเจ้าแม่เป็นผู้นำมาฟังพี่น้อยอธิบายพี่น้อยจัดการแฟนคลับผมหน่อยอธิบายหน่อย
วันนี้นะคะบอกคุณหมอสุนินว่ามันเป็นวันพิเศษของโลกใบนี้คือ Global Wellness Day แต่พี่เนี่ยในฐานะเป็นนายกสมาคมสปาสมุยเนี่ยโลโก้นี่ค่ะ
ครับ
นะคะ
นายกสมาคมสปา
เกาะสมุยเลย
ทำไมไม่เป็นนายกประเทศไทยไปเลยอะ
เป็นมาแล้ว
นายกประเทศไทยก็เป็นไปแล้ว
ตอนนี้ ค่ะเป็นประธานสมาพันธ์สปาของประเทศไทย
โอ้โห
ตอนนี้เป็น advisor เป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาด้วยโอ้โห
ค่ะแล้วพอเจอวิกฤตโควิด ก็เลยกลับมาช่วยเป็นนายกสมาคมที่นี่อีกวาระหนึ่งเพื่อมาช่วยกันให้พ้นภาวะวิกฤตนี้
อ่า ไม่ที่ผมหมายถึงทำไมไม่มาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเลย
สาธุ
สาธุขอให้มันมีวันนั้นนะครับคุณคุณหมอสุนินจะเป็นคนหิ้วกระเป๋าให้พี่แล้วกันละครับ
ค่ะ สาธุ
พี่ครับพี่ก็รู้คุณหมอสุนินรักเกาะสมุย
ค่ะ
เกาะสมุยมันมีอะไรดีอ่ะทำไมฝรั่งฝรั่งทำไมทุกคนทั่วโลกต้องมามาที่เกาะสมุยอ่ะ
หนึ่งต้องฟังเพลงหมอสุนินว่าเกาะสมุยมันมีอะไรอ่า
อ่า อันนี้แค่ชมกันไปชมกันมา
สอง ใช่ เราพี่น้องกันค่ะสองเกาะเล็กๆนี่นะคะ มันน่ารักมันมีหาดทรายสายลมแสงแดด แล้วมันมีสปา เห็นไหม
มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเราโอเคครับพี่เบิร์ตหลังจากนี้หมอสุนินร้องต่อไม่ได้นะครับเอาพี่ต่อครับพี่ต่อครับ
ลม สองเรา ค่ะ เราก็เลยจัดเป็น week ของ Global Wellness Day
ครับ
แล้วก็ week ของสมุยก็คือสุขวิถีในสัปดาห์สุขวิถีสมุย มาดูกันว่าเอ๊ะสปาของเราในเกาะเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่นวดนะ
ครับ
แต่มันมีโยคะ มันมีการฝังทรายริมทะเล ลงไปเต้นแอโรบิกในทะเลได้ด้วย
ลงไปเต้นแอโรบิกในทะเลฝังทรายริมทะเลมันทำกันยังไงเดี๋ยวคุณหมอสุนินจะลองดูนะครับว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า
ต้องได้ลองแน่ แล้ววันนี้แต่วันนี้นะเรามีแชมเปี้ยนสุดยอด
ต้องได้ลอง ครับ
therapist สปาไทยจะมานวดให้คุณหมอนะ
แชมเปี้ยน
อืม
therapist สปาหมายความว่าหมอนวดที่เก่งที่สุดชนะเลิศของประเทศไทยคุณฟังนะครับหมอนวดที่เก่งที่สุดของประเทศไทยตอนนี้กำลังรอที่จะหน้าผมไม่ใช่รอที่จะนวดผมอยู่นะครับข้างในผมแซวเล่นนะครับถ้าคำพูดผมไม่ดีต้องก็อย่าไปเสียเรียสเเด็กๆอย่าไปฟังอย่าไปฟังคุณหมอสุนิลเด็กๆอย่าไปฟังจริงๆพี่จัดอันดับต้นๆมาให้นวดผมกับภรรยาวันนี้
ประเทศไทย ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การที่จะได้นวดคุณหมอกับคุณปูจ้าเนี่ยเราถือว่าเป็นการปิด week ของ Global Wellness Week เลยนะคะ
พี่ครับหมอถามหน่อยเหอะร้านของพี่เนี่ยนะคือผมไปรอบมารอบโลกละหมอสุนิลต้องซื้อตั๋วเครื่องบินคนละประมาณ แปดพัน เพราะว่ามาดามไม่ยอมให้มาคนเดียวเดี๋ยวก็จะมีเมียที่สมุยแน่นอนก็ผมมาปุ๊บกับภรรยาซื้อตั๋วเครื่องบินสองใบคุณรู้เปล่าเพื่อที่จะมากินอะไรมากินปลาทรายทอดขมิ้นแค่เนี้ยพี่พี่เขาก็ถามแล้วคุณหมอสุนิลเมนูอื่นคุณหมอสุนิลไม่เคยแตะเลยเหรอบอกว่าพี่ผมอาจจะแตะสักคำสองคำนะแต่แบบท้องผมเนี่ยผมกินไม่ได้ผมเป็นคนดูแลสุขภาพผมจะบอกให้ท่านผู้ชมฟังนะคุณหมอสุนิลตอนบ่ายสองนึกถึงปลาทอดขมิ้นปุ๊บนะมาดามแม่งเริ่มตาโตๆเอาอีกแล้วไอ้หานี่แม่งหาเรื่องอีกแล้วเสร็จปุ๊บหมอสุนิลก็จะบอกไอ้แจ็คจัดกระเป๋า
<laughs> ทอดขมิ้น
ปึ้ม คุณเชื่อไหมครับเขาจัดกระป๋องจัดกระเป๋าว่าหมอสุนิลกับมาดามมาสมุยสองวันเอาน้ำหนักมากี่กิโลพี่เขามีมีมีค่ายมวยด้วยเมื่อกี้มาบอกหมอมีค่ายมวยเดี๋ยวมาดามนอนอยู่คุณหมอสุนิลก็จะมามาต่อยมวยหาคู่ต่อยมวยไม่ก็โดนต่อยมวยพี่ครับเกาะสมุยเนี่ยอะไรพี่คิดว่าควรจะปรับปรุง
เนี่ย ชกมวย <laughs> ต้องมีทางเดินทางมาที่สะดวกกว่านี้ อ่าใช่ไหม
ถูกต้อง ทำไมไม่มีสะพานข้ามจากสุราษฎร์อ่ะ
ต้องมีไหม
ต้องมี
อ่า
คุณหมอสุนิลสร้างให้
โอเค <laughs>
เอาก็ใช้เงินกี่หมื่นกี่แสนล้านก็ช่างคุณหมอสุนิลขอผ่อนเดือนละห้าพัน
โอเค
ธนาคารไหนปล่อยกู้บอกมาเลยนะครับเราจะสร้างถนนข้ามมาสุราษฎร์มาเกาะสมุย
ข้ามมา เกาะสมุย
ใช้เงินเท่าไหร่คุณหมอสุนิลเป็นคนจ่ายหมดแต่ธนาคารต้อง support คุณหมอสุนิลขอผ่อนเดือนละห้าพันโอเคเนาะ
เราไปเราไปหาธนาคารกันเราไปหาธนาคารกัน
กูโดนนะกูโดน เราอาจจะเขาจะบอกอาจจะว่าไปธนาคารเปาปุ้งจิ้นหรือธนาคารอะไรแบบอะไรทำนองนั้นคุณหมอสุนิลนะครับเดินทางไปรอบโลกแล้วใช้แปรงสีฟันมารอบโลกแล้วสุดท้ายคุณหมอสุนิลบอกว่าถ้าแปรงสีฟันที่มันใช่เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นแปรงสีฟันของ
<laughs>
Superdoc ที่ขนแปรงนิ่มแล้วก็ไม่ทำลายเนื้อฟันนะครับอยากได้ต้องทำยังไงติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอท Superdoc เลยครับเยอะ
ก็การที่จะมีการจราจรภายในที่มีความสะดวกและปลอดภัยด้วย
จราจรภายในในตัวเมือง
ในเกาะ อ่า ค่ะ ใน ในเกาะเลยทั้งหมดอะค่ะ
พี่ว่าเกาะสมุยควรจะมีเหมือนกับที่เราไปลอนดอนไอไอรถทัวร์ที่มันสองชั้นลอนลอนดอนเขาเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะ
ลอนดอนบัสอ่า อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ใช้ระบบนั้น
ใช้ระบบใกล้เคียงมาดัดแปลงเอาก็ได้แล้วก็เราควรจะมีแบบนั้นไหมที่เกาะสมุย
เออ ถูก ถูกถูก สมควรที่สุด เพราะว่าหนึ่งนักท่องเที่ยวจะได้ไม่ต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ขับกันเองจนรถ
ใช่
ชนกันขาหักแขนหักบ่อยๆโอ้ค่ะ
โอ้โหอุบัติเหตุนี่เห็นเยอะมากผมเห็นนะบางคนอุบัติเหตุฟันหกฟันหักนะมาหาหมอสุนิลผมรู้เลยไปเกาะพะงันมาใช่ไหมทุก full moon party คุณหมอสุนิลเตรียมทำฟันให้คนไข้จากเกาะสมุยตลอดเลยตลอดเลยโอ้โหคือเกาะสมุยเนี่ยนะพี่อาหารทะเลเนี่ยขึ้นชื่อ
<laughs> ถูกค่ะ
เราจะทำยังไงที่จะให้โปรโมทให้ชาวฝรั่งเศสชาวนอร์เวย์ชาวอินเดียหลายๆประเทศรู้ว่าเราคือสวรรค์บนดิน
นั่นน่ะสิ คุณหมอต้องช่วยพี่คิด
คุณหมอต้องเอาก็โยนการบ้านมาให้คุณหมออีกแล้วคุณหมอสุนิลนี่ไปที่ไหนก็ช่างก็ได้การบ้านตลอดโอ้ย
ว่าเราจะทำยังไง
เอ้าผมมาทำเต็มที่สำหรับเกาะสมุย ตอนนี้ก็ได้แต่งแต่งตั้งเป็นอะไรนะพี่แล้วนะ
ที่ปรึกษาของสมากิตติมศักดิ์ด้วยนะ
ที่ คุณรู้ไหมครับ คุณหมอสุนิลเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของเกาะสมุย
ต้องไม่ใช่แค่สมาคมหรือชมรมท่องเที่ยวนะต้องของเกาะแล้วของสมาคมสปาสมุยด้วยจะได้ให้พี่แบบมาช่วยดูว่าไอ้ทรีทเมนต์นี้มันดีไหมผลิตภัณฑ์จากสาหร่ายที่ทำมานวดเนี่ยมันดีไหมขัดเนี่ยอืม
เอาอะไรอีกอะ อันอันนั้นนะอันนั้นนะนะ ผม ผมพูดตรงๆนะถ้าเป็นเรื่องนวดเนี่ยนะผมยกให้ภรรยาผม
ค่ะ คุณครูจ้า
ใช่แต่ถ้าตัวผมเองเนี่ยนะชอบชอบนวดเท้านวดอะไร
อืมเดี๋ยวมันจะ
พี่ครับ
ครับผม
เรื่องร้านพี่เนี่ยนะปกติพี่เปิดถึงกี่โมง
สี่ทุ่มเลยค่ะ
โอ้ยสี่ทุ่มอย่างถ้าผมมากับเพื่อนๆปาร์ตี้ผมเอาพวกดาราบอลิวูดมาอย่างเงี้ย
บอกได้เลยค่ะตีสองให้
แล้วจะ ตีสองก็ให้
ถูกค่ะ
เต้นกันระบงระบงระบง
เพราะนี่แขก วี ไอ พี เรานี่ วีวี
โอ้
ไอ พีนี่
แล้วก็หาดอย่างนี้เนี่ยผมถามจริงๆเหอะถ้าเกิดเพื่อนผมนึกอยากจะสนุกขึ้นมาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราแก้ผ้าลงได้ไหม
โอ้ย
อันนี้อันตราย
ต้องไปแก้ในทะเลที่ไม่ให้คนเห็น
อ๋อแล้วก็ทิ้งผ้าเช็ดตัวไปเลย
ไม่ได้เวลาขึ้นมาต้องนุ่งเดี๋ยวคนอื่นเห็นไม่ได้มันที่สาธารณะผิดกฎหมาย
ตรงนู้น อ๋อ ผิดกฎหมายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนเราทุกคนนะครับอย่าไปคิดที่จะทำเหมือนที่คุณหมอสุนิลคิดนะครับมันทำไม่ได้นะครับพี่ครับที่สมุยเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ต้นมะพร้าวมันจะโค้งทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ถูก เวลามันเจอลมไงฮะลมแรงๆมันก็ทรุดตัวลงไปแต่ขณะเดียวกันพอเวลาอากาศมันกลับมาดีมันก็อยากยืนมันยืนไม่ได้มันก็เลยต้องพยายามงัดไอ้ตัวยอดมันค่อยๆโตขึ้นมาเพื่อรับแสง
อ่ะ อ๋อมันก็เลยโค้งอย่างนี
ถูกค่ะแต่กลายเป็นสวยเลยใช่ไหม
้ มันสวยไงมันเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนที่ผมไม่รู้ที่ฮาวายผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะส่วนใหญ่ผมมาผมไปทะเลผมก็มาไปมาหลายที่นะแต่สุดท้ายผมก็มาจบที่เกาะสมุย
โอ้ ค่ะ
พี่น้อยครับ
ครับผม
ตัวพี่น้อยเองโรงแรมกี่ห้องที่มีอยู่
สี่สิบเจ็ดห้องค่ะ
แต่ละห้องนี่กี่ตารางเมตร
แต่ละห้องก็ประมาณสักยี่สิบนิดหน่อย
ยี่สิบยี่สิบนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีมีสระว่ายน้ำส่วนตัวมีอะไรไหมหรือว่ามีเป็นสระว่ายน้ำรวม
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะของพี่เป็นพี่จะเป็นโรงแรมแบบเก่าเลยแต่พี่จะปรับปรุงแล้ว
พี่จะลงละพี่พี่จะลงเงินอีกรอบ
ค่ะพี่พี่พี่ พี่ตั้งใจว่าเดี๋ยวพอหลังวิกฤตโควิดไปเราขอดูตัวลูกค้าที่แน่นอนว่าต่อไปลูกค้าที่จะมาแบบ wellness มาดูแลสุขภาพเขาต้องการแบบไหนเราค่อยใช้ช่วงเวลานั้นศึกษาหาข้อมูลก่อนแล้วค่อยปรับปรุงทีเดียว
ผมนะขอสัญญากับพี่ ผมจะพาอาจารย์บัวขาว
ค่ะ
จากเชียงใหม่
ค่ะ
เข้ามาดูระบบ wellness ของพี่แล้วก็เรื่องสนามมวย
สาธุ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวผมเจออาจารย์อาจารย์บัวขาวสำหรับแรกเจออาจารย์บัวขาว
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ถ้าอาจารย์ฟังอยู่นะครับและอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> หลังจากที่ผมโดนต่อยตุดไปนะครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์มาเกาะสมุยกับหมอครั้งหนึ่งแล้วก็อาจารย์มาคุยกับพี่น้อยว่าจะช่วยพี่น้อยยังไงเพราะอาจารย์เป็นคนช่วยเหลือคนแล้วก็อาจารย์ก็ช่วยเหลือหมอสุนิลมาโดยตลอดในการสอนหมอสุนิลวิธีการชกมวยต่อยคนนู้นต่อยคนนี้ป้องกันตัวเองวิชาอะไรเราเราคุยกันส่วนตัวสารพัดเรื่องวันนี้เรา on air กันนิดนึงก็บอกทุกคนว่าเรารักกันแล้วก็ผมก็จะพาพี่น้อยไปดูของที่อาจารย์ที่เชียงใหม่ว่าสุดยอดของ wellness ทางด้าน boxing ในโลกเนี่ยมีอยู่ที่เดียวอยู่ที่อาจารย์บัวขาวนะครับทุกคนฟังไว้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์มาบัวขาวมาเป็นที่ปรึกษาของเกาะสมุยพี่ครับโอ้โหพี่โทรหาผมผมจัดการได้หมดทุกอย่าง
สาธุ น่ารักที่สุดค่ะ
พี่น้อยลองเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครอบครัวพี่เนี่ย เราเหลือกันสามคนแม่ลูกแล้ว
ครับ
คุณแม่ก็เพิ่งเสียไปเมื่อต้นปี
โอ้เสียใจด้วย
โอ้ แล้วก็มีน้องชายที่ถัดจากพี่ไปก็เพิ่งเสีย แต่ว่าสามีพี่เนี่ยเสียมาหลายปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พี่กับลูกๆสามคนเนี่ยเราก็มีบ้านที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
นะคะ แต่เราก็ยังทำธุรกิจที่สมุย
ครับ
พี่ก็เลยต้องบินไปบินมาทุกอาทิตย์อะค่ะ
คุณต้องบินไปบินมาทุกอาทิตย์ แล้วคุณหนึ่งรู้จักผมมาได้ประมาณหกเดือน
ค่ะ
แล้วคุณไม่คิดที่จะ message หาผมโทรหาผมให้ผมให้ผมเลี้ยงข้าว คนคนนี้นะครับ คุณดูหน้าไว้คบไม่ได้นะครับคบเป็นเพื่อนไม่ได้ คือถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนคุณหมอสุนิลเนี่ยเขาจะต้องโทรหาคุณหมอสุนิลกับมาดามเดี๋ยวปูจ้าคุณคุณจัดการเอาเบอร์โทรศัพท์ แล้วถ้าพี่น้อยอยู่กรุงเทพจัดดินเนอร์มื้อใหญ่ ชุดใหญ่
โอเคแต่พี่ก็ต้องพาคุณหมอมาทานข้าวบ้านพี่เหมือนกันนะ
แน่นอนสิครับแน่นอน
เออเพราะบ้านพี่ที่กรุงเทพเราก็มี
แน่นอนครับ
เราต้องพามาทานที่บ้านเราด้วย เราได้เป็นเพื่อนบ้านกัน
ครับ ได้เลยครับแล้วบ้านอยู่ที่ไหนครับที่กรุงเทพ
นะคะ สุขุมวิทซอยสิบนี่เองค่ะ
โอ้โหแม่งรวยอีกแล้วอยู่สุขุมวิทซอยสิบคุณหมอสุนิลอยู่เจ็ดสิบเอ็ดคุณวัดเอาเองแล้วกันว่าห่างกันกี่ซอย บ้านคุณหมอสุนิลไม่มีความหมายเลยตอนนี้ไม่มีความแต่ผมจะบอกให้นะครับ บ้านจะใหญ่บ้านจะเล็กบ้านจะใกล้บ้านจะไกลไม่มีความหมายสำคัญที่สุดเจ้าของบ้านต้องใจใหญ่
ถูกต้องครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่มาที่เนี่ยพี่มีความรักและผูกพันกับเกาะสมุย เพราะพี่มาทำธุรกิจที่นี่
แน่นอน
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะรีสอร์ทสปาแล้วเปิดร้านอาหารฮักสมุยที่นี่เนี่ยเพื่อดูแลน้องๆที่ตอนเจอวิกฤตเราไม่มีงานทำสปาถูกสั่งปิด
ครับ
แต่วันนี้พอเราเปิดมาปั๊บเนี่ยแล้วเราเจอคุณหมอมาแล้วคุณหมอโพสต์ออกไปเนี่ยคนอินเดียก็มาเยอะมากนะคะ
เหรอ
ค่ะ แล้วก็คนที่เป็นวัยรุ่นที่ไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มพี่เลย โอ้โหมาเลย เดินตามมา
แสดงว่าการที่ผมไปโพสต์เกี่ยวกับอาหารของพี่เนี่ยมีผลจริงๆ
ถูก มีผลค่ะ แล้วเขาก็แล้วเขาก็ดีใจมากเขาบอกว่ามันอร่อยเหมือนที่คุณหมอบอกเลย
มันอร่อยเหมือนที่คุณหมอบอกเลย แล้วคุณรู้ไหมครับ ว่าที่ร้านพี่น้อยเนี่ยนะเขามีเมนู Superdoc ด้วยนะครับครับผ
ค่ะ ในหนึ่งหน้าเนี่ยมีตั้งสี่อย่างที่คุณหมอทานแล้วคุณหมอเลยคอมเมนต์ว่ามันอร่อยอร่อยอร่อย
ม
แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบที่คุณหมอมาทำอ่ะกุ้งสดอ่ะ
โอ้ โห
ตอนนี้ก็มีคนบอกอยากกินน้ำพริกที่คุณหมอมาทำ
โอ้โห
แต่ปลาทรายทอดขมิ้นนี่ขายดีมาก เวลาที่ชาวประมงก็ขึ้นมาสดๆเนี่ยหน้าหาดเราปลาทรายเยอะนะคะ
โอ้โห ครับ
เขาต้องมาเก็บเอาไว้เลย เพราะว่าเป็นเมนูที่ทุกคนมาต้องทานเพราะว่าคุณหมอสุนิลชอบปลาทรายทอดขมิ้น
คุณหมอสุนิลนี่ตอนนี้ในเกาะสมุยดังไหม
มากมันไม่ใช่ในเกาะสมุยมันทั่วประเทศ
มากเลย ทั่วประเทศเลยโอ้ย
ใช่แล้วญาติพี่ญาติพี่หลานพี่อยู่ต่างประเทศอ่ะเขายังดูเลยเขาบอกโอ้โหป้าน้อยสุดยอดอะคุณหมอสุนิลมาด้วย
ครับ เขายังรู้เลย
ป้าน้อยงงนะเพราะว่าเด็กเล็กๆอ่ะก็ยังรู้จักคุณหมออ่ะป้าน้อยเนี่ยโอ้โหแบบเฮ้ยทำไมรู้จักได้ยังไงเขาบอกไม่รู้จักไม่ได้นะเขาดังมาก
ก็ผมว่านะครับเราจะเป็นอะไรก็ช่าง
ค่ะ
พี่จะมีธุรกิจเยอะแยะผมจะทำธุรกิจนิดหน่อยเยอะแยะ whatever สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต่างฝ่ายต่างอยู่ในดวงใจกัน
สาธุค่ะ
และเราเราจะรักกันและเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือกันทางด้านทรัพย์แต่เราจะช่วยเหลือทางด้านอย่างอื่นที่เราทำทำได้อาจจะ support ได้อะไรได้เพื่อที่จะลุกขึ้นมาสู้วันนี้นะครับเทียบกับคราวที่แล้วที่ผมเจอพี่น้อยนะครับพี่น้อยคนละคนนะพี่น้อยวันนั้นน่ะผวาอย่างนี้มือสั่นแบบหมอซึน นั่งแบบหมอสุนิลจะทำยังไงดีไม่มีฝรั่งผมบอกพี่น้อยใจเย็นพี่น้อยเริ่มเล่นโซเชียลมีเดียวันนี้เนี่ยนะผมกะจะมาร้านพี่น้อยแค่ยี่สิบนาทีแต่ผมจะนั่งเต็มที่หกชั่วโมงแล้ววันนั้นเป็นวันเดียวที่ผมนั่งใครบ้าบอกว่านั่งนั่งร้านอาหารทีหกชั่วโมงผมนั่งหกชั่วโมงผมศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จปุ๊บผมก็บอกภรรยาผมนะค่อยๆบอกพี่น้อยนะแม่เสร็จตรงนี้นะในครัวทำอย่างนี้นะทำอาหารจานอย่างนี้นะแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้นะ วันนี้พี่น้อยดีขึ้นมาเยอะแล้ว
ยิ้มหวานและยิ้มออกด้วย
ไม่ใช่ยิ้มป่ะเดี๋ยวหลังจากวันนี้ถ้าคลิปนี้ออกพี่น้อยจะยิ้มปากฉีกแต่
ว้าว
พี่น้อยพี่น้อยสัญญาหมอสุนิลอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ร้านจะเต็มแค่ไหนก็ช่างพี่น้อยต้องมีโต๊ะให้หมอสุนิล
สาธุต้องเตรียมไว้อย่างแน่นอน
เอาเอามุมไหนก็ได้เอาอะไรก็ได้โต๊ะเล็กๆก็ได้ปูปูเสื่อผมก็นั่งกินกับมาดามได้แต่ผมขอพี่น้อยนั่งด้วย
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยครับ ด้วยความยินดียิ่งเลยครับ
พี่น้อยครับพี่น้อยมีอะไรที่แบบว่าจะพูดให้แฟนคลับของคุณหมอสุนิลหน่อยครับว่าคุณหมอสุนิลเป็นคนยังไงอะไรทำไมทำไมมันเพี้ยนขนาดนี้มันกวนตีนขนาดนี้พี่น้อยเชิญครับเต็มที่ครับ
สิ่งที่คุณหมอแสดงออกมานั่นคือความสุขจากภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหมอมีความน่ารัก มีความจริงใจการที่แสดงออกมาอย่างบริสุทธิ์ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารัก เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยสัมผัสได้ trust นะคะ trust คุณหมอ trust ในความน่ารัก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับคุณหมอ แล้วก็อยากจะกราบขอบพระคุณเลยนะคะ คุณหมอและคุณปูจ้า แล้วก็พี่คิดว่าแฟนคลับทุกคนนะคะ ก็คงมีความสุขไปกับพี่ด้วย การท่องเที่ยวกลับมาแล้วค่ะ พวกเรามาสนุกด้วยกันที่เกาะสมุยนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับมาที่ร้านฮักสมุยและโรงแรมชื่ออะไร
ฮักสมุย Natural Wing Health Spa Resort ค่ะ
Guys, for my English fans, it's Natural Spring Health Spa
ป่า
and the restaurant name is Hug H U G Samui, and everybody can check their Instagram here.
ฮัก
Ding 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 ding. Check and remember, and don't forget Superdoc. Stay tuned for my next episode. ขอให้พี่น้อยรุ่งเรือง
สาธุ
เป็นเจ้าแม่สมุย ขอปิดรายการด้วยกันโยด้วยกัน โย่ ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณต้องอยากไป วิวดีจัดอาสาวไอ้จัดอาณาสัมผัสอาแทบไม่อยากเกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณต้องอยากไป อยากไปมันกับโกชุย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 